พร้อมจ้ะ <laughs>
อันยองท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเด้อโอ้ยแหลกโอ้ย วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน map เดิม map อะไรวะ เออช่างมันเถอะ นะฮะแล้ววันนี้เรามาเปลี่ยน map กัน เปลี่ยน map ในเกมนะไม่ใช่ map เออนั่นแหละ โอเค มันก็เล่นเหมือนเดิมนะครับแต่แบบนี้ค่อนข้างจะเล่นยากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นเพราะผมเล่นเป็นแล้วเทพด้วยแบบนี้ ผมเข้าใจ concept มันแล้ว
ฝากฟังหน่อย
น้ำเก็บตังค์เปิดประตูได้เด้อ
ได้
ประ
ได้จ้าได้จ้า
ตูใต้บันไดอ่ะเดี๋ยวกูยิงให้
ไม่ค่อยชอบแบบเนี้ยมันต้องเปิดอะไรหลายอย่างซับซ้อนกันไป
โอ้
ไอ้ซอมบี้ เนี่ยเขา เกลียดซอมบี้เกลียดซอมบี้กูเกลียดซอมบี้อ่ะ
สู้ๆน้ำเปิดเลย750เปิดได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ประตูอ่ะเออ
อ่าเปิดเลย
ประตูนี้ เดี๋ยวต่อไปประตูต่อไปกูเปิดเอง เท่าไหร่วะ
อุ้ย
1,000พันอีก1,000อีก200เดี๋ยวกูเปิดให้ขอจะเปิดทาง
นะโทษทีโทษทีคอมเมนต์ไซคอมเมนต์ไซ คอมเมนต์นี่ ตอนฟออองกุง
อีก เปิดทางละเดี๋ยวไปเปิดทางก่อนแป๊บนึง
ใครแมสเซนเจอร์มารัวๆเลยวะ
ไม่รู้ครับ
ถ้ากูตายกูไม่ต้องสนใจกูอ่าน Messenger อยู่
นะครับ น้ำตังเท่าไหร่
มีอยู่500
น้ำเปิดประตูให้หน่อย น้ำ
โอ้ยไม่มีตังค์
ได้อยู่ตรงประตูนี้เปิดได้ประตูเนี้ย
ประตูไหน
เดี๋ยวกู
250เอง กระสุนหมดแล้วนะบอกให้
ไม่เป็นไร
เปิดเลยเปิดเลยขอกล้องนะทุบกล้องแบบนี้มีกล่องอะไร
เท่าไหร่วะ1,200โอ้ยเหี้ย1,200โอ้ชิต ฟาก น้ำ1,200กับพื้นที่แค่นี้ไหวปะวะ
ไม่เอาไม่คุ้ม เนี่ยนะ
เออตรงเนี้ย1,200อะ เหี้ยอย่างแพงเลย
อ๋อ
เว็บ3อยู่3
คือไม่ประเด็นคือ ไม่กูไม่มีกระสุนไง
ไม่เป็นไร
ไปหาปืนก่อน
มึง
ขอซ่อมแล้วกันนะ
อ่า
ฝากดูแลด้วย ต้องคือต้องการตังในระดับที่ซื้อปืน
แป๊บแป๊บแป๊บเ
อุ๊ย นั่นแหละ มาได้แล้ว
ปิดห้องโถงแล้ว
ได้ปืนแล้วจ้า
น้ำลูกซองนี้ใช่ไหม
ไหน เออลูกซองอันเนี้ยแหละ
870ใช่เหรอวะจริงเหรอ
870แต่ถ้ามันยังไม่ได้ เฮ้ยทำไมไม่ได้คำบูมไปจังถ้ามันยังไม่ได้อัปเกรดอ่ะ
โคตรกากเลย
ใช่
ที่มันกากมากถ้าไม่ได้อัปเกรดแล้วโอเค เออขอโทษกูซ่อมหมดแล้ว
ไม่ power low อะไรก็ไม่รู้
ไม่ยังไม่ได้เราต้องไปเปิด power ที่อื่น เราต้องไปอีกเปิดทางนี้ให้สุดก่อนอะถึงจะไปอันนี้ได้
Max Ammo
เราต้องรีบเปิดอะนะเก็บตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อปืนรีบเปิดไฟแล้วค่อยซื้อ พอถูไถ่ได้อยู่ หรือจะให้กูเก็บตังค์คนเดียว อินสคิวอะปืนพก
คือถามจริงอะไม้อะมันไม่เอาปิดแบบปิดหมดเลยไม่ได้หรอวะทำไมต้องปิดจุดเดียวอะจุดแบบนิดนิดทีละนิดทีละหน่อย
เออไม่รู้เหมือนกัน ถามคนสร้างครับถามคนสร้างผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ไม่ชี้ครับ ผมเล่นอย่างเดียว
เกมแนวนี้ก็สนุกนะเล่นเยอะเลย
ไป น้ำเดี๋ยวกูเปิดประตูก่อน น้ำมีตังค์เท่าไหร่พันโอเคได้อยู่
1,200 1,200
น้ำตามกูนะตามกูนะตามกูนะจะมึงจะได้เอาตังค์เปิดประตู
มา
กูเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วยัง ไปไปไป
เปิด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 เดี๋ยวอันนี้เปิดให้
ปิด
ไปไปไปตรงนี้ไม่มี
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
ตรงไอ้ยอันนี้ไม่ต้องเปิดอันนี้มันเปิดเอง
เดี๋ยว
มึงเปิดอันนู้นอะเปิดอันนั้นอะ
ดูละ
อ๋อ ไปไปเปิดไฟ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 
มาละ
ไปวับ
อ้าวเราว้ามาคนละที่เหรอแซม
ไม่เป็นไรเว้ย อ้าวสวัสดี
มาละ ซื้อก่อน
อันนั้นชุบอันนั้นเออ
ฮิวเร็ว
speed เท่าไหร่3,000เหมือนเดิม
ราคาเท่าเดิมและ
เราเฟี้ยวจังวะแยกกับเพื่อน เวลน้อย
เราแข็งแกร่งไง
กูขอเก็บตังค์3,000นานๆเอ้ยเดี๋ยวพันโอ้อินสตอคิว โอ้วาร์ปผิด
มันยังเพิ่งเวฟเวฟ
กูเผลอก็เข้าวาร์ปมา
ไม่ต่างกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อั
เวลหนึ่งเวลสอง
นนี้น่าจะจบเร็วเว้ยกูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
จบแบบเกมจบเหรอหรือว่ายังไง
เออจบเกมมาจบเร็ว กูจะได้ไม่ต้องตัดคลิปถ้ามัน20 นาทีก็ไม่ต้องตัดถ้ามันครึ่งชั่วโมงค่อยตัด20ไม่เกิน25เออ กูขี้เกียจเดี๋ยวกูไปตัดใส่ กูไม่ตัดใส่
ผมไม่นะไฮเดส
เฮ้ยซอมบี้ปัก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 โอเค ลูกซองแป๊บ
คือมันหนีออกไปจาก ที่นี่ไม่ได้อะแบบทำภารกิจอะเปิดห้องสุดท้าย
มัน ใช่ไหมกูอยากให้มันรู้ว่ามีเปิดห้องสุดท้ายอะไรเงี้ย เคลียร์บอสอะไรเงี้ยเฮ้ยมันจะสนุกมากเลย มันจะแบบมีเกมมันจะดูแบบว่า
ไม่แบบแบบมันเป็นอย่างแบบ เปิดรั้วโรงเรียนออกไปอะ
ปีนรั้วเงี้ยตามหาเชือก แล้วบอสซอมบี้ก็จะมีตะข่าย
มีทำไม
น้ำเนี่ยกดเปิดเครื่องเนี้ย เราจะไปอีโวปืนได้เว้ย เห็นไหม warp จะใหญ่ขึ้นพอเราเข้า warp มันจะไปอีโวปืน
ไหนกดเปิดเครื่องไงอ่ะ
ไอ้รอมันสีเขียวก่อน
เปิดยัง
รอไฟพังก่อนรอไฟตก แล้วค่อยเปิดใหม่ เนี่ยพอเราเข้า warp ไปก็จะประชึบมาโผล่ในนี้
แต่มึงว้าเหรอ
เออ ถ้าเป็น warp ใหญ่เราจะอันนี้เว้ย เราจะเข้าห้องอัปเกรด
จะตาย แบบนี้มีกล่องสุ่มปืนเหรอว่าซัน
มี อยู่ไหนก็ไม่รู้ กล่องแรกน่าจะอยู่แถวแถวอันนู้นมั้ง น่าจะอยู่ในห้องควันห้องควัน
อ่ะปล่อยมันต้อมประตูไปปล่อยมันต้อมประตูไป
ห้องที่เราเปิดประตูเข้าไปข้างหลัง E เป็น R
ทำ
พิมพ์ E เป็น R ขอโทษพิมพ์ผิด อ๋ออ๋อเอ๊ะอูอ่ะอู
กูยิงติดแต่ไอแปม
มันทะลุเว้ย
ซื้ออะไรพาซื้อซื้อ ยังไม่พออีกเหรอ
เออ 1,500ไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่ซื้อวะ
โอ้หลังหลังเฮียหลัง
ระวังระวัง
น้ำเกมนี้กูโดนจูบกับมึงกี่รอบแล้ว
หลายรอบละ
น่าจะเป็นเอดแล้วก็ได้ละ
เอซิมิลิสหนองไฮ
Oh shit bro
มาผ่านอกเหรอ ไอ้ผาสายจูบว่ะ
เฮียเออจุก
ผาสายจูบ
จุกดีจริงๆเลยนะมึงเนี่ย
มานี่ซื้อ นี่ซื้อ
มันซื้อไหม เอ้ยเอ้ยมันจะซื้อมันจะซื้อมันจะซื้อแล้วมันจะซื้อแล้วมันจะซื้อแล้ว
อุ้ย อุ้ย
มันไม่ซื้อวะ
หนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ย มันเล่นเกมจริงไหมเนี่ย
โอ้ยแหลกเลย แซมมันแหลกแย่มากเลย
เพราะผ่าไม่ซื้อไงเพราะผ่าไม่ซื้อกันเป็นแหลก ความผิดผาไป
อย่า ดูมัน ดูมัน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้
โอ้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 
แซมไม่ใช่เรื่องดีแล้วจาก700เลย เฮ้ยแม็กแอโวแล้ว
นะขอบคุณกูซะ
ดูไอ้ผาดูไอ้ผาโดน
อ๋อ
เออผายิงไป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 กูไม่ช่วยแล้ว โอเค อุ้ยค้างเลยค้างเลย เออมันซื้อลูกซองแล้วเว้ย
เออ
ที่เหลือก็ให้แค่มันอัปเกรดอีก 5,000
ยากไอ้เชี่ยอัปเกรดยากไอ้สัตว์อย่าเลย
ตายแล้วแซมช่วยกูด้วย ไอ้
ผ่าไม่ช่วยน้ำวะ
แซมช่วยกูด้วย
เฮ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง ผาไหมนะ น้ำชุบให้หน่อยน้ำชุบให้หน่อย
ไม่มีชุบเร็วแล้วเสียใจด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย3คนเอาเวฟ23ไหวว่ะ
เกินไปอ่ะ ปืนก็ไม่ใช่โกงกันนะเว้ยปืนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กูเลยอย่างชอบ
คือ ต้องให้ผามาซื้อตรงนี้
ผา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  เฮ้ยผ่าซื้อว่ะซื้อเหรอโอ้โอ้โอ้ อินเตอร์คิวอินเตอร์คิว
เออให้ผายกหน้าที่นี้ให้ผา
ลงพิมพ์เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
อินเตอร์คิวเฮ้ยกูช่วยอะไร โอ้ยโอ้ยชิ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 
ไม่ได้มันพิมพ์ว่า Discord ไม่ได้
DIC DIC โกดิสโกดิส เดี๋ยวกูกันให้เอาเลยเอาเลย ให้กูช่วยยังไง
มาแล้วมาแล้วไปผาไป Discord ก่อนบรา ช่วยกูดู
เออ
Discord นี้
มึงจะเบลอทำไมพวกอยากกับพวกกูไปได้มึงดูมึงลุกลุกมึงลุกลุก at me now fuck you bro
reload กระสุนอยู่ ไอ้ผาเอาตัวเดียวไม่ลงว่ะ
ยากไอ้เหี้ย อะไรวะ max ammo max ammo max ammo น้ำ max ammo เดี๋ยวเก็บ
ยิบยิบยิบ
ไอ้เหี้ยโอ้นะไม่นะ
กูก็สู้อยู่กูยิงอยู่กูก็น็อกเหมือนกัน
ไม่ใช่ max ammo ด้วยเหี้ยเอ้ย
ไป ฮะ
เออ
สามคนราว24นี่คือเยอะนะอันนี้พูดจริง
fuck เคียกูไม่น่าห้าวเมื่อกี้เลยเยอะถ้ากูไม่ห้าวเมื่อกี้นะรอดอยู่ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ปิดซีรีส์ไปก่อนรอจนกว่า map จะมานะครับผมก็ see you again yesterday อย่าลืมไปล้อในครับเจอปืน